การมองรอบๆตัวมีผลต่อการเล่นฟุตบอลของเรามาก จากภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ประชิดตัวเราเลย เราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะทำยังไงต่อ จะส่งให้ใคร จะเลี้ยงดีไหม พอเลี้ยงก็อาจจะเสียบอลนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงอยากให้ทุกคนมองรอบๆตัว มองไปทางซ้ายสิ มองไปทางขวาสิ ว่าเพื่อนเราอะอยู่ตรงไหน ซึ่งเมื่อเรามองไปทางซ้ายนะครับ เราก็จะเห็นเพื่อน ยืนโล่งๆอยู่เลย ถูกไหมครับ รอบอลจากเราอยู่ หรือเรามองไปทางขวานะครับ แล้วก็จะเห็นเพื่อนของเรานะครับ ยืนโล่งๆอยู่เหมือนกัน ดังนั้นนะครับ เมื่อมองโดยรวมในมุมมองแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย ตัวว่างก็เยอะนะ เพื่อนว่างๆก็เยอะนะทำไมเรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกกดดันทำไมรู้สึกว่ามันไม่มีช่องให้ส่งบอลทำไมเรารู้สึกว่าเราเล่นรนนะครับ รู้สึกแบบมองไม่เห็นเพื่อนนะครับ มันเป็นเพราะว่าเราไม่มองรอบๆตัว หรือไม่ได้ฝึกมองรอบๆตัวก่อนนะครับ เวลาเล่นจริงมันก็จะเร็วมันก็จะมีความตื่นเต้นกองเชียร์ความเครียด ความกดดันกังวลต่างๆนะครับ มันทำให้เราเสียสมาธิไม่มีสติมากพอนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนได้บอลมองรอบๆตัวก่อน และเมื่อเราได้บอลแล้วนะครับ ก็มองรอบๆตัวอีกทีหนึ่งด้วย อย่าจับจ้องแต่ลูกบอลอย่างเดียวนะครับ เท่านี้นะครับก็จะช่วยให้เราเล่นบอลได้เก่งขึ้น เล่นบอลได้นิ่งมากขึ้นนะครับทำให้เรารู้ว่าเราควรจะส่งบอลไปให้ใคร โอเคไหมครับจำไว้นะครับ มองรอบๆตัว เวลาที่เราเล่นฟุตบอล ถ้าใครชอบเทคนิคแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หากใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างทันทีนะครับ